ในยุคที่ซื้อของออนไลน์นะครับแม้กระดาษทิชชู่ยังโดนโกงกันเลย วันนี้น้องบอสนะฮะมาซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลย หรือซื้อทางออนไลน์กับเบสด้วยมาถามเหตุผลน้องบอสดีกว่าฮะทำไมถึงไม่กลัวโดนโกงกันนะครับอ่าสวัสดีครับน้องบอสครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องบอสมาจากจังหวัดไหนครับ
มาจากจังหวัดชลบุรีครับผม
อ่าอันนี้พี่ถามนิดนึงเพราะว่าทุกวันนี้เราซื้อแค่ กระดาษทิชชู่ทางออนไลน์เนี่ยเรายังโดนโกงกันเลย สามสี่ร้อย บาท
ใช่
วันนี้รถ X-Force เนี่ยป้ายแดงคันละล้าน เจอกันช่องทางออนไลน์เนี่ยทำไมถึงกล้าตัดสินใจซื้อทางออนไลน์เนี่ย
เพราะว่า
ไม่กลัวโดนหลอกเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าพี่เบสเอ่อไปเจอคลิปพี่เบสใน TikTok ครับผมเป็นคลิปเกี่ยวกับสอนเรื่องเอ่อระวังมิจฉาชีพระวังเอ่อโดนเซลล์หรือว่าอะไรหลอกลวงอะไรเงี้ยครับก็เลยมั่นใจว่าลองปรึกษาพี่เบสลองคุยกับพี่เบสลองทักมาหาพี่เบสแล้วก็คือจริงๆแล้วผมมองว่า
ครับ อ่า ครับ ฮะ
ถ้าสมมติว่าคือมีคนทำคลิปแบบเนี้ยคือเป็นไปไม่ได้หรอกว่าที่เขาจะแบบว่า
โกง
โกงเราหรือว่าแบบว่าหลอกอะไรประมาณเนี้ยก็เลยมั่นใจมากเลยก็เลยตัดสินใจกับพี่เบสเลยครับผม
อ่าฮะ ครับ อ่าอ๋อก็ตัดสินใจเพราะว่าเห็นคลิปเบสแล้วก็คิดว่า
ใช่ครับ
ถ้ามันกล้าทำเนี่ยคงไม่กล้าโกงหรอก
ใช่ครับ
ใช่แล้วเป็นรถคันแรกเลยก็อยากหาความสบายใจในการออกรถใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ่าอ่ะคำถามสุดท้ายไม่รบกวนแล้วทำไมถึงเลือกเป็น X-Force
เอ่อเพราะว่าส่วนตัวชอบดีไซน์
อ่ารูปลักษณ์
อ่า ใช่ครับสวยแล้วก็ option เขาโอ้โหจัดเต็มเลยครับผมก
อ่าครบ็เลย
เลยใช่ครับชอบมากเลยครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อรุ่นนี้เลยครับผม
นะฮะ อ่า ใช่ครับโอ้ถือว่าเก่งมากนะครับน้องบอสเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากนะครับ
ครับ
อายุไม่เท่าไหร่นะครับออกรถคันเป็นล้านนะฮะแล้วก็ซื้อช่องทางออนไลน์ตามที่ว่าวัยรุ่นตัดสินใจเลย วันนี้ก็ได้รถสบายใจไหมตรงปกไหมยืนยันให้หน่อย
โอ้สบายใจตรงตรงปกครบทุกอย่างเลยครับผมตามที่แจ้งมาเลยครับผม
ครับ อ่า ใช่ไหมแล้วก็น้องบอสอยู่ชลบุรีต้องบอกว่าไม่เคยเห็นรถมาก่อน ทุกขั้นตอนเบสมีการอัปเดตให้ทางช่องทางไหน
ใช่ TikTok ครับผม
อ่าอัปเดตทางช่องทางไลน์ด้วย
ใช่ครับไลน์ด้วยครับผม
เวลารถมาถึงก็จะถ่ายให้บอสเห็น ตกแต่งเสร็จก็จะถ่ายให้เห็นนะฮะ แล้วก็ก่อนมารับรถก็จะถ่ายให้เห็นนะฮะ เพื่อให้ความมั่นใจว่ามารับรถเนี่ยมีรถจริงๆนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณน้องบอสมากนะครับ
ใช่ครับ
กับรถใหม่ป้ายแดงนะครับ
ขอบคุณพี่เบสมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ ยินดีมากครับสวัสดีครับ